สวัสดีครับ อุ่นใจใกล้หมอเข้ามาประจำทำหน้าที่แล้วนะครับ แล้วก็เช่นเคยวันนี้เราก็มีเรื่องราวความก้าวหน้าทันสมัยของวงการเทคโนโลยีทางการแพทย์ ซึ่งนอกจากจะไม่หยุดยั้งแล้วเนี่ยยังมีการคิดค้นพัฒนาให้เกิดความก้าวหน้า เพื่อที่จะนำมาใช้ประโยชน์ในการต่อสู้กับโรคร้ายทั้งหลายแหล่ที่เข้ามาทำลายสุขภาพทั้งกายและใจของผู้ป่วยอยู่ตลอดเวลา เวลาที่ถูกโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนเนี่ย จิตใจเศร้าหมองแน่นอนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูกันนะครับว่า บรรดาเทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆที่เขามีการคิดค้นขึ้นมานั้นจะให้ประโยชน์แล้วก็มีศักยภาพกับความพร้อมในการรองรับอำนวยความสะดวกให้กับคุณหมอที่จะนำมาใช้ดูแลรักษาในโรคต่างๆอย่างไร แต่บางโรคนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะเอาชนะกับมันได้ง่ายๆนะครับ อย่างเช่นโรคหัวใจเป็นต้น เพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยความทันสมัยก้าวหน้าของเทคโนโลยีก็อาจจะเป็นประโยชน์ได้มากขึ้น ซึ่งท่านที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอเป็นประจำก็จะได้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับไอ้ความก้าวหน้าทันสมัยต่างๆเหล่านี้ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะพาท่านไปติดตามชมถึงแหล่งผลิตคิดค้นเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ที่ประเทศเยอรมนีกันเลย ผมเองก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมกับเขาด้วย ไปติดตามกันนะครับที่ประเทศเยอรมนีเมืองเนินแบบเป็นที่ตั้งของบริษัทซีเมนส์จำกัดแหล่งผลิตอุปกรณ์การแพทย์ที่ใช้เทคโนโลยียุคใหม่ๆเข้ามาช่วยไปดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่เป็นบรรยากาศระหว่างที่คุณหมอภมรศักดิ์เทียนประสิทธิ์ผู้บริหารโรงพยาบาลสุขุมวิทกำลังชมการสาธิตประสิทธิภาพของอุปกรณ์การแพทย์ที่ทันสมัยด้วยเทคโนโลยีหลายชนิด ทั้งเครื่องสแกนร่างกายด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ เอ็ม อาร์ ไอ และเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ความเร็วสูงหรือ ซี ที สแกน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด slice นี่ถ้าไม่เห็นกับตาก็จะไม่มีทางรู้ซึ้งเลยว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่เขาคิดค้นพัฒนาขึ้นมาในยุคนี้ มีประสิทธิภาพที่น่าชื่นชมน่าสนใจมากขนาดไหน
ครับเครื่องนี้คือเครื่อง ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบแปด slice นะครับซึ่งก็เป็นเป็น ซี ที เนี่ยแหละนะครับแต่ว่าเครื่อง ซี ที โดยทั่วไปก็มีตั้งแต่สอง slice จนถึงเครื่องที่ส่วนใหญ่ที่ใช้ในหัวใจก็จะมีเพียงแค่ หกสิบสี่ slice นะครับแต่ของที่เราซื้อเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด slice นะครับซึ่งเป็นเครื่องที่สามารถที่จะ slice ยิ่งมากก็คือยิ่งถ่ายได้เร็วนะครับแล้วก็ยิ่งสามารถทำให้ถ่ายอวัยวะที่เคลื่อนที่โดยเฉพาะหัวใจได้เร็วขึ้น
ร้อยยี่สิบแปดนี่คือ
หกสิบสี่ slice บางครั้งก็ต้องรอให้หัวใจเต้นช้าลงหรือใช้ยาให้หัวใจเต้นช้าลงแต่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนี่ไม่ว่าหัวใจจะเต้นเร็วแค่ไหนนะครับเราก็สามารถสแกนได้โดยที่เห็นภาพคมชัดแล้วก็มีรายละเอียดเพียงพอสำหรับแพทย์ในการที่จะวินิจฉัยสามารถถ่ายอย่างเช่นหน้าอกทั้งหมดเนี่ยภายในระยะเวลาประมาณห้าวินาที
ห้าวินาที
ก็เสร็จเวลาสั้นลงครับพอสั้นลงก็จะโดนรังสีน้อยลง
เวลาสั้นลง สื่อมวลชนกลุ่มย่อยจากบ้านเราก็ได้รับเชิญไปเยี่ยมชมแหล่งผลิตเครื่องมือแพทย์ทันสมัยที่บริษัทซีเมนส์ด้วย เครื่องมือแพทย์หลายต่อหลายอย่างที่ได้เห็นได้ชมกันในครั้งนั้น ถูกสั่งนำเข้ามาติดตั้งใช้ประโยชน์ที่โรงพยาบาลสุขุมวิทเรียบร้อยตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาครับ มีโอกาสได้ตามไปดูไปเห็นไปติดตามถึงความทันสมัยของอุปกรณ์การแพทย์ใหม่ๆเหล่านี้นะครับ ก็รู้สึกชื่นชมครับ จริงๆแล้วผมก็เป็นคนที่ชอบที่จะไปดูในเรื่องของความก้าวหน้าทันสมัยในวงการแพทย์มา แล้วก็ไปมาหลายครั้งแล้วด้วย ที่บริษัทซีเมนส์ก็ดีที่เยอรมันเนี่ยนะครับ รวมทั้งไปที่ประเทศอื่นๆ อีกหลายแห่งอย่างเช่นเนเธอร์แลนด์ก็ไปมาแล้ว สเปนก็ไปมาแล้ว ก็คือมีการผลิตอุปกรณ์การแพทย์ที่นำมาใช้ประโยชน์ในบ้านเรากันไปหลายประเภทหลายอย่างทีเดียว บอกได้เลยครับว่า ได้เห็นแล้วทึ่งครับ แล้วก็สิ่งที่ทึ่งไปกว่านั้นอีกก็คือว่าหลังจากที่มีการนำมาใช้ในบ้านเราแล้วเนี่ย มีประโยชน์ยังไงบ้างประเดี๋ยววันนี้เราจะไปติดตามกันช่วงนี้พักสักครู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาแล้วไปชมกันเลยครับ
แม้เราจะตื่นตัวหันมาให้เวลากับตัวเองเพื่อเลี่ยงความป่วยไข้จากโรคภัยต่างๆ แต่โรคบางอย่างยังเดินหน้าคุกคามเราอย่างเงียบเชียบ ศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลสุขุมวิทใกล้สถานี บี ที เอส เอกมัย มือปราบมัจจุราชเงียบโรคหัวใจด้วยศักยภาพและความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เชิญตรวจคราบหินปูนในหลอดเลือดหัวใจเพื่อความสบายใจสบายกระเป๋า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์ สอง สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง
กลับมาอุ่นใจใกล้หมอกันต่อเลยนะครับ เมื่อช่วงแรกๆผมก็ได้พูดเอาไว้แล้วว่าวันนี้เราจะมีพูดถึงเรื่องของโรคหัวใจ แล้วก็เผอิญว่าสิ่งที่ได้ไปรู้ไปเห็นไปดูมาจากที่แหล่งผลิตอุปกรณ์การแพทย์ที่เนินแบบที่ซีเมนส์เนี่ย มันก็มีเครื่องหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวก็คือเครื่อง ซี ที Scan หนึ่งร้อยยี่สิบแปด Slice หรือว่า คนไทยก็เรียกง่ายๆว่าเครื่อง เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ความเร็วสูง เพราะฉะนั้นตรงสิ่งนี้เนี่ยเมื่อโรงพยาบาลสุขุมวิทไปดูไปเห็นมาแล้วเนี่ยนะครับก็สั่งนำเข้ามาโดยได้รับความร่วมมือจากบริษัทก็เป็นอย่างดีก็มาติดตั้งใช้งานที่ศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลสุขุมวิทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นแหละครับซึ่งตรงจุดนี้นะครับจะบอกได้เลยว่า แค่ นำมาแล้วไปตรวจหารอยโรคของโรคหัวใจเนี่ยนะครับ แค่ใช้เวลาไม่นานก็สามารถที่จะทำให้ผู้เข้ารับการตรวจเนี่ยได้ทราบแล้วว่าสภาวะของ ระบบหัวใจที่มีหลอดเลือดเข้ามาเลี้ยงหัวใจด้วยนั้นเนี่ย ตอนนี้เป็นอย่างไรน่าห่วงหรือไม่แค่ไหนอย่างไร เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ความเร็วสูงที่เรียกว่า ซี ที Scan หนึ่งร้อยยี่สิบแปด Slice เนี่ยนะครับ เขาผลิตคิดค้นขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับว่าจะเอาไว้ต่อสู้กับโรคหัวใจโดยเฉพาะเลย เพราะว่าสามารถที่จะใช้ในการตรวจหารอยโรค ซึ่งเป็นต้นตอบ่อเกิดของโรคหัวใจเนี่ยได้โดยที่ว่ายังไม่ต้องแสดงอาการอะไรเลย ผู้ป่วยยังไม่มีการเจ็บหน้าอกหรืออะไรทั้งสิ้น พอเข้าตรวจแล้วเนี่ยเครื่องก็จะ สร้างภาพสามมิติของภาพรูปหัวใจเนี่ยออกมา แล้วก็คำนวณหาค่าของคราบหินปูน หรือประมาณหินปูนที่เกาะอยู่ในหลอดเลือดหัวใจเนี่ยออกมาเลย ถ้าเผื่อว่าค่าสูงกว่าปกติ ก็แสดงว่ามีความเสี่ยงกับโรคหัวใจมากเป็นจำนวนเท่าที่ความสูงที่วัดค่าออกมานั่นเอง เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปที่ศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลสุขุมวิทกันเลย เพื่อที่จะดูว่า ซี ที Scan หนึ่งร้อยยี่สิบแปด Slice เนี่ย มันทำงานอย่างไรกันบ้าง ติดตามได้เลยครับ นักธุรกิจรายนี้ได้เข้ามารับการตรวจสภาพระบบหัวใจทั้งๆที่ไม่ได้มีอาการหรือมีสัญญาณบ่งบอกให้ต้องรีบมาตรวจแต่อย่างใด เพียงแต่เคยมีประวัติเข้ารับการขยายหลอดเลือดหัวใจมาแล้วเมื่อ สิบสอง ปีก่อน จึงอยากตรวจเช็คอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ
ก็พอดีทราบว่าที่โรงพยาบาลสุขุมวิทเนี่ยมีเครื่องใหม่นะฮะร้อยยี่สิบแปดสไลด์เนี่ย
เครื่องเอ็กซเรย์
ซึ่งซึ่งมันมันดีเพราะว่ามันไม่มีมันไม่มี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 พวกสารรังสีน้อย
อืม
ก็แทนที่จะไปตรวจปกติก็เลยคิดว่ามาตรวจที่นี่ลองลองตรวจที่นี่ดีกว่า
ครับ โดนรังสีน้อยกว่า
โดนรังสีน้อยกว่าใช่ต้องการดูไอ้เรื่องหัวใจเส้นเลือดหัวใจว่าปกติหรือเปล่า
แต่ได้ อ่ะ ฮะ
ใช่ครับ
ครับ แล้วก็
มีแคลเซียมก่อไหมมีอะไรไหมใช่ไหมฮะเออเออ
อ่า ครับอ๋อครับ
ผมจะได้ถ้าถ้าเกิดมีอะไรก็ต้องปรึกษาแพทย์ว่าควรจะทำยังไงใช่ไหมฮะถ้าไม่มีอะไรก็แล้วไปมันใช้เวลาน้อย
อืม ครับ
ไม่เปลืองตัวไม่เปลืองสุขภาพเนี่ยผมว่าน่าจะทำ
อืมอืม ครับ
สักหกเดือนมันน่าจะมาทำดูสักทีหนึ่ง
หลังจากผ่านพ้นไปประมาณครึ่งชั่วโมง เจ้าตัวก็ได้เห็นภาพหัวใจของตัวเองในแบบสามมิติ พร้อมกับเห็นคราบหินปูน ซึ่งเป็นสีขาวๆอยู่ภายในหลอดเลือดหลักที่ป้อนเลือดเข้าไปเลี้ยงหัวใจ และพอได้ฟังคุณหมอประจำศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลสุขุมวิทอ่านค่าที่เครื่องได้คำนวณออกมาแล้ว ก็ยิ่งรู้ยิ่งกังวลมากขึ้นอีก เพราะคราบหินปูนในหลอดเลือดนั้นสูงกว่าปกติ ซึ่งแปลว่าตัวเขาเองนั้นมีโอกาสเสี่ยงกับภาวะหลอดเลือดหัวใจอุดตันในวันข้างหน้า เช่นเดียวกับที่เคยเจอมาแล้วเมื่อ สิบสอง ปีก่อนนั่นเอง ผู้ชมคงจะสงสัยเหมือนกันนะครับว่าหลังจากที่ตรวจเจอคราบหินปูนในหลอดเลือดหัวใจแล้ว มันน่ากังวลขนาดไหนน่าห่วงขนาดไหน เอาเป็นว่าเรื่องของนักธุรกิจรายนี้ที่ไปตรวจพบเนี่ยนะครับ พอทราบค่ามันสูงเกินกว่ามาตรฐานแล้วเนี่ยเขาก็รีบไปปรึกษากับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจที่เคยดำเนินการมาให้ทันที ก็ปรากฏว่าอีกไม่กี่วันหลังจากนั้น ก็เข้ารับการขยายหลอดเลือดหัวใจด้วยบอลลูนในเวลาต่อมาเลย โดยไม่รอช้าอีกต่อไป เพราะว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยเสี่ยงไม่ได้ครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นนะครับว่าประโยชน์ของเทคโนโลยีทางการแพทย์ยุคใหม่เนี่ยมันมีมากน้อยเพียงใดสำหรับที่จะต่อกรหรือว่าตรวจหาต้นตอบ่อเกิดของโรคหัวใจได้ตั้งแต่เนิ่นๆโดยที่ไม่ต้องไปรอให้มันถึงจังหวะที่มันอาละวาดแผลงฤทธิ์ของเราโดยไม่ทันตั้งตัว วันนี้เวลาของอุ่นใจใกล้หมอหมดลงแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ